ว่ามันบ่มีเงินซื้อนี่แล้ว ต้องได้ขายของกันแม่มันจะมีเงินซื้อ
ของไฟละพ่อสนนี่
ซื้อต่อเขามา
ของเจ้าบ่พ่อ
ซื้อต่อเขามา
ซื้อหลายปานใดล่ะพ่อ
ซื้อบ่หลายซื้อซื้อ
เปิดไม้เท่าไหร่พ่อเปิดไม้บ่ ฮะ
สามหมื่นเอ็ด พอพัน
เปิดเปิดไม้เท่าไหร่
สามหมื่นเอ็ด
สามสิบหนึ่ง
พ่อพัน
พอพันสี
พร้อมที่จะผสมได้แล้ว
แดงมุมหมักตาลครับพี่น้อง สีดีโครงสร้างดีครับพี่น้อง อายุได้หลายมาได้เนาะพอสนเนาะสองปีกว่าบ่
สองปีกว่า
ครับ เป็นการเป็นงานแล้วเนาะ
เป็นแล้ว
ครับกำลังคึกกำลังคล่องเลยครับซ้ำนี่พี่น้อง ครับ หลังตรงหนอกสวยครับ สูงสิประมาณ
ร้อยสี่ได้อยู่หรอ
ร้อยสี่สิบห้าบวกครับพี่น้อง หางก็ยาวใช้ได้อยู่พี่น้อง แข้งขาดีเนาะพอสนบ่มีขอสิงขอเสิง นี่พี่น้อง หนาๆครับพี่น้อง ผู้ใดมักพอพันธุ์สีแดงมุมหมึกตาลครับ เปิดอยู่สามสิบหนึ่ง
สามสิบเอ็ด
คุยได้จักหน่อยบ่พ่อ
นิดหน่อย
มาคุยกันเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับศูนย์แปดสี่เจ็ดแปดแปด
ศูนย์แปดสี่ ศูนย์แปดสี่เจ็ดแปดแปดสองสามสี่หนึ่ง พ่อสนเนาะวานอน ขอบคุณหลายๆครับพ่อสนฝากพี่น้องครับ
ไป คือไปหาพัน สี่พันห้าพัน
คือได้งัวคือเจ้าของเนาะบ้านนี้เนาะ
สบายเช้า
ไปอะไรของ สูงเมื่อไรใกล้ใกล้
หลายไปได้ละห้อยนี่
มันว่าหาพันหาบอกหาหกพัน
เนี่ยจะว่ามันขายหกพันอะไรที่ห้าพันกว่าแล้วล่ะ
นี่ห้าพันกว่า หลักพันเด้อพี่น้อง
พันเด้อมันหลักก็นั่นเลย
บ่มีหลักหนาเด้อพี่น้อง สูงก็สิประมาณร้อย เกือบร้อยยี่อยู่พี่น้องตัวนี้ ต้นทุนมาซื้อห้าพันกว่าครับพี่น้องนี่ อืมเอางัวไทยครับพี่น้อง ราคาเบาๆ เอาไปเลี้ยมหญ้าได้การครับงบบ่หลายอยากได้งัวไปหยอก
โอ้ ยันคนเห็นน้ำบ่
ได้หลายปานไหนล่ะตัวนี้
ได้สิบห้า
สิบห้า สิบห้า
แม่น
เอ้าตัวน้อยๆนึงคือ
ตัวน้อยๆขายแพงมาซั่น
มันแขนบ่ มันละบ่ห้อยพง หัวยุ่มยุ่ม <laughs> คือสิแม่คือสิได้การแล้วหัวยุ่มยุ่มแล้ว
เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งไปหาหายำอีกจักตัวก่อน
ไปไป
เท่าไหร่ให้เท่าไหร่ ให้เท่าไหร่ก่อน อ๋อเขาทุรอดให้อยู่นี่ความไปหลายบาท บ่บ่เลยบ่กันมาซื้อซ้ำบ่ขาย ความมาสองพัน เขาก็ให้หลายคนนั่น เออ เขาอะไรพันหา
ได้ยินพันหาสองพัน หลัก
อืม
หลักหลักสองสองหมื่น โอ้ดีเอาเศร้าสองให้อูมาให้รอดเศร้า
เพิ่นให้พันหนึ่ง
โอ้ยังให้พันหนึ่งอยู่เออให้กายเศร้าอยู่นี่พี่น้อง แม่นาง
ไม่นั่งไม่นั่ง
ครับ ติดด่างครับพี่น้องสูงสิประมาณร้อยสี่สิบครับ
สี่สิบบวกอยู่หรอ
ครับ เครื่องดำ บ่มีตำหนิหยังเนาะ
บ่มีมีแต่ด่างนั่นแหละ
ครับติดด่างนี่แหละพี่น้อง
แม่น
เปิดอยู่เท่าไหร่หอยไร
เปิดเศร้าหา
เศร้าหา
ครับ
กะผู้ใดต่อได้เนาะ
ครับครับผู้ใดตัวใด
มีอีกบ่ของเขา มีตัวเดียว
ตัวนี้เลยเอาไว้เขาแล้วตัวนี้ออกไป
โอ้ตัวนี้ออกไปแล้วหลายบันไดละตัวนี้
หมื่นสามห้าร้อย
หมื่นสามครับพี่น้องเอ้า แยกลูกหรือแม่นางล่ะตัวนี้แม่นางเนาะ ตัวนี้สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่แหละพี่น้องหมื่นห้าครับพี่น้องถือปานน้ำ อันนี้ทรงมันออกงัวงามอยู่เด้อพี่น้องนี่ครับหลักเศร้าไปครับ อ่ะเบอร์โทรไปเนี่ยไฮไลท์
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
เจ็ดสี่แปดศูนย์เจ็ด
เจ็ดสี่แปดศูนย์เจ็ด
ครับครับส่ง
หอยไลเนาะสว่างอ๋อขอบคุณหลายๆครับหอยไล
ครับ
พี่เถอะโลด
สวัสดีครับหอยกุ้ง
ค่ะสวัสดีจ้า
ครับได้หยังมาครับมื้อนี้
ค่ะได้คมสามจ้ะ
โคมสาม
เมียหมดค่ะ
เป็นเป็นอันแม่ลูกกันเบิดบ่
แม่ลูกตัวนั้นตัวนั้นลูกตัวนึงค่ะ
โอ้อัน
ตัวนั้นลูกแม่นึงค่ะ
คนคนละอันอันนี้โคมแม่ลูก
มาน้ำกันจะคอกเดียวกันจ้ะแต่ว่าคอกเดียวกันอันนี้
คอกเดียวกัน
แม่นึงค่ะ
อ่าแต่ว่าคนละแม่ครับ
แม่นค่ะ
เอาเบิ่งนางน้อยนี่
จ้ะนางน้อย
สะก่อนพี่น้องนางน้อยใส่เมาครับ สูงเท่าไหร่ครับกุ้งได้วัดเพิ่นบ่ตัวนี้
ร้อยยี่สิบแปด
ร้อยยี่สิบแปดเนาะ
ค่ะ
อ่ะเกือบร้อยสามสิบครับพี่น้อง เครื่องดำบ่ครับกุ้ง
เครื่องดำค่ะ
อ่าเครื่องดำท้ายดีครับท้ายใหญ่ เปิดเท่าไหร่ครับแม่นางน้อย
สองหมื่นเอ็ด
เศร้าเอ็ดเนาะ
จ้า
อ่าหัวงามครับพี่น้องสองหมื่นเอ็ดก็คู่ได้ต่อได้
ค่ะคุยได้ต่อได้
ประกันตำนี้ให้
แม่นจ้า
ครับผม ทั้งพุ่นลูกตัวผู้หรือตัวแม่ครับนะ
แม่จ้า
ลูกตัวเมียเอ้าผู้ใดหาลูกตัวแม่อยู่ โอ้ลูกอ่าลูกใบลูกหลอด
มีใบหลอดค่ะ
ครับ เอกสารครบอ่าลูก
จ้าเอกสารครบค่ะ
ลูกเจ้าเดอะร็อกครับพี่น้อง ได้ยักเดือนครับตัวนี้
ได้สามเดือนหน่อยๆค่ะ
สามเดือนนิดๆแดงดีครับ ทรงลูกดีครับ
ค่ะหัวลูกสองตัวนี้แหละ
ลูก แดงเข้มลูกที่สองเพิ่น
ลูกที่สองตัวนี้แหละ
แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับกุ้งตัวนี้
แม่เพิ่นสูงร้อย สี่สี่สิบเอ็ด
ร้อยสี่สิบบวก
จ้ะ
อ่าร้อยสี่สิบเอ็ด หางดีครับพี่น้องหางยาวดี แข้งขาดีเนาะห้อยกุ้งเนาะ
ค่ะ ประกันตำหนิให้เบิดทุกอย่างค่ะ
เครื่องดำ
เครื่องดำค่ะ
เปิดเท่าไหร่ห้อยกุ้งชุด
เปิดไว้สี่หมื่นห้าพันบาท
นี่ สี่หมื่นห้าครับพี่น้องได้ได้ลูกสาวเจ้าเดอะล็อก เอกสารครบครับหนาหนาย่นย่นๆครับน้อยๆนี่ อนาคตแม่ฟันแม่บอกครับ เบิ่งความหนาครับอ่ะแม่ก็อยากมีอาการห่วงลูกจังหน่อยครับปกติครับซ้ำนี่ อ่ะเปิดอยู่สี่เท่าไหร่ก็ล่ะ
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าราคานางน้อยสักเอ็ด อ่ะผู้ใดต่อได้เนาะ
ผู้ใดต่อได้
สองตัวอ่ะเบอร์โทรให้กุ้ง
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกหกสอง
หกหกสอง
สองสี่เจ็ดห้า
สองสี่เจ็ดห้า
กุ้งหอยต่อยเพื่อสว่างแดนดิน
ครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะฝากพี่น้องครับ สวยครับนางน้อยตัวนี้ นี่หนาหนาย่นย่นๆครับโอ้หูพร้อมพี่น้อง เด็กน้อยหยอกได้ครับแบบนี้อ่ะฝากพี่น้องครับผม ตัวหัวโล้นบ่
ครับ
อ่ะสวัสดีครับพ่อพ่วน
สวัสดีครับ
ในงัวงามมาฝากพี่น้องคือเก่า
เรา
จักตัวพ่อมื้อนี้
สามสามมัน
สามเนาะ อ่ะเริ่มจากแดงแดงเข้มเข้มๆนี่พี่น้อง <coughs> แดงเข้มมิลีครับพี่น้องตัวนี้ ได้ยินว่าอันลูกหยังก่อนคือพ่อตัวนี้
ลูกเคฟ
ลูกสามหนึ่งบ่พ่อ
หนึ่งสามหนึ่ง
อ่ะ สูงร้อยสามสิบห้าประมาณนี้แหละพี่น้อง หูครับตัวนี้
ใช้ดี
ครับนิ่ง
ตัวงัวมันจับอะไรดอกเพราะมันมีบักเห็บอยู่แม่ก็เสียว่า งัวเลี้ยงมาคักๆมีบักเห็บ
ว่างได้พ่อ
สามหมื่นเก้า
ตัวนี้เปิดอยู่สามหมื่นเก้าเนาะพ่อเนาะอ่ะแม่พันธุ์ใบบอกครับ แดง ถือแดด
แดงงามปานใด
แดงแสบตาครับตัวนี้พี่น้อง สามหมื่นเก้าผู้ใดต่อได้เนาะพ่อเนาะ
ต่อได้คือได้
เอกสารเพิ่นยังบ่พ่อตัวนี้ ลูก
บ่บ่ได้มา
ลูกสามหนึ่งนี่
บ่ได้ใบ แต่ว่างัวลูกสามหนึ่งแท้
ครับ เอกสารบ่ยัง อ่ะตัวสูงนี่หัวโลนครับ ผู้ใดมักสาย บ่มีเขาครับพี่น้องโลนธรรมชาติครับตัวนี้
มื้อนั้นหมอนั่นว่าว่าสวนเข้าหมอว่าบ่ต้องสนหรอกว่าเสี่ยวเสี่ยวของเขาส้มเสมอ ที่นี่มักบ่สนเข้าเรื่องของ
อืม นัดที่แล้ววังหันพี่น้องโทรมาอยู่ ว่าสิตามมาอยู่ แต่ว่าก็ยังเงียบอยู่ตอนนี้
เงียบอยู่
ครับ ผู้ใดมักสายหัวลุ้นครับตัวนี้ลูโอโลนธรรมชาติ
โอ้ธรรมชาติ
ครับ
บ่ได้แต่ง
ครับ สูงร้อยสี่สิบกว่าครับ ตัวนี้ โครงสร้างสูงใหญ่ได้อีกอยู่พี่น้อง อ่ะ เครื่องดำแล้วพ่อเนาะ
เครื่องดำเครื่องดำ
เครื่องดำดำสูงดีครับ <coughs> แม่พันธุ์แม่บอกครับ เปิดเท่าไหร่พ่อแม่หัวโล้น
สองหมื่นเจ็ดพัน
สองหมื่นเจ็ด ผมสะอ่อนครับพี่น้องราคางัว งัวงามสองหมื่นเจ็ด
กว่านี้สองหมื่น
ครับ
ต่อได้อยู่
ยังคุยได้อีกอยู่พี่น้องนี่ สองหมื่นเจ็ดครับ อ่ะตัวอยุกกดูกับแม่นบ่พ่อ
ครับครับ
ตัวนี้บือเรื่องชัด สีแดง แดงอ่ารองจากตัวที่แรกจักหน่อยครับพี่น้องตัวนี้ ความสูงเพิ่นก็สิประมาณ ร้อยสามเจ็ดสามแปดแหละพี่น้องที่เกือบร้อยสี่สิบอยู่ตัวนี้ก็ได้ ครับตัวนี้ใส่เข้าให้แล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ตัวนี้
เจ้าบาทก็แม่นางมึง แม่นาง
เครื่องดำครับ
เฮ็ดแรกสิบ่ได้บ่อีหล่ะ
โบดครบเครื่องตัวนี้ก็ได้
สองหมื่นห้าพัน
เสาหา
ครับผม
ถือปานยังครับพี่น้อง
ปัญญังเขียวแดงไปเลยมือเจ้ามือเรื่องชัดเจน
ครับ ลูกผสมครับพี่น้อง อ่ะ สาวเท่าไหร่ก็ละพ่อตัวนี้
เท่าหา
สาวหา มองเอาบ่พ่อหรือต่อได้อยู่นี่
ต่อได้อยู่ต่อได้อยู่
ยังคุยได้อยู่เนาะ
ห้า
สาวหาสาวเจ็ด
สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าอ่ะต่อรองได้ทุกชุดทุกตัว เบอร์โทรพ่อพ่อพวน
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สามสามสองแปด
พ่อพวนเนาะสว่างแดนดินอ่ะขอบคุณหลายๆครับผม พ่อพวนไปไอ้พ่อชมไปยังไงมื้อนี้
ผมอยู่ไปคือว่าได้งูเถิกสามตัวอยู่ไป คือบ่มาว่ะ
ยากอันน้ำสงกรานต์บ่
วันนี้หมู่บ้านนี้คือมันเล่าไข่
โอ้
แต่ว่าไข่ว่าท่านเท่าอยู่ด้วยเพิ่น
บ่สำบาย
เออบ่สำบาย
ครับ
ท่านที่เราถือมางัวแล้วไงครับ
ครับ
เขาบอกขายมือนี้แล้วจะขายมือไหนงัว
ครับครับ เอาเต็มรถหลังงัวเนื้อพี่น้องไปส่งกันแล้วทั้งนี้ เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อพวนครับผม
อันไหน เอาละวะ สักแปดห้าร้อยครับผม
โคมลูกโต
ลูกตัวที่สอง
แม่ ตัวแม่
ครับ ลูกตัวแม่ครับ
โอ้มาส่งลูก สี
เบิดแล้ว ซื้ออันนั่น แม่ก็สูงร้อยสี่สิบกว่า
แม่สูงร้อยสี่สิบกว่าแม่
เป็นง้อเอฟ
แดงแดงมุมมุมๆลูกแดงครับ เครื่องดำ
ลูกมันเขาให้หมื่นสี่หมื่นห้า
แม่ท้องว่างบ่หมอน้ำครับ
ท้องท้องว่าง
สูงร้อยสี่สิบบวก ประกันตำนี้เห็นเนาะครับเนาะทั้งแม่
หูหูหูซอยเด้อน่ะ
โอ้ ไอ เป็น ห้อยแบบนี้มันเป็นห้อยอหย่างเนาะ
ยิ่งยิ่งมุกนะครับ
อืม
แล้วมันมันฝืนนะครับ
ครับ
ขาด
เจ้าของเก่าเขาเจ้า
ตีเบอร์
เฮ็ดครับ
พยายามสิตีเบอร์
ตีกาตีเบอร์ แต่ว่ามันดิ้น
แม่นครับ
ครับ เห็นหลายตัวหัวแบบนี้
ครับ สาเหตุ
ครับ
สาเหตุหลักๆเลย
ทรงลูกงามครับ
สุดยอดลูกตัวที่สอง
ลูกตัวที่สองลูกตัวแม่ครับ ได้ยักเดือนหมอนำตัวนี้
โอ้ยสิว่าเมื่อเจ็ดเดือน
เจ็ดแปดเดือนประมาณนี้แหละเนาะครับผม ครับ
หัวหลุนธรรมชาติ
ทรงลูกงาม หัวหลุน
ครับหัวหลุน
โล้นธรรมชาติ เปิดอยู่เท่าไหร่ก็ครับคมนี่
สักแปดห้าร้อย
สาแปดห้าร้อย
ครับ
มองเอาบ่ครับหรือคุยได้อยู่
ก็คุยได้อยู่ค่าถ้าค่าไปส่งบ่ไก่กับบ่เป็นหยัง
ครับ
ลดให้อยู่
ถ้าไกลกว่าหันกะมาคุยกันเบิ่ง
ครับผม
ครับผม อ่ะเบอร์โทรครับหมอนำ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สามหกห้า
สามหกห้า
ศูนย์สามหนึ่งเจ็ด
ศูนย์สามหนึ่งเจ็ด
คองงัวหมอน้
กุดเรือคำวานอนเอาขอบคุณหลายๆครับหมอนำสิกลับแล้วบ่
ำครับ
หมานแล้ว ครับผม
เลี้ยงน้ำหน้ามัน
อืมทีมงานหมอน้ำครับมื้อนี้หมานบ่หมานบ่มื้อนี้
ขายเบิดรถเหลือแม่ลูก
โอ้ขายงัวเนื้อบ่
งัวเนื้อน้ำงัวเลี้ยงน้ำ
ครับ หมอน้ำมาหมาน
คืนทุนไหนพี่น้องครับ
ครับ หมอน้ำคนดังครับพี่น้อง
เอาอันเอาออก
ครับ
คนจะขายก็คือเอาออกให้นะ
ครับเอาส่งมานะครับเด้อใช้ปีใหม่ไทยอยู่ดีมีแห้งครับผมครับ
อยู่ดีมีแห้งคือกันเด้อ
ครับผม <laughs> อยู่ดีอยู่หันบ่ค่อยมีแห้ง
เอาแห้งมันเบิดแล้ว
โคมลูกตัวแม่ครับนี่
โอ้แม่ลูกงามกว่า
ครับ
มันยังไม่ทันได้อ้วนมาได้ง่วนอึดหนา
มันลูกแรกหรือลูกสองเนาะลูกแรกหรือลูกสอง
ลูกสองครับ
ลูกสอง
ครับ
เปิดอยู่เท่าไหร่เกาะมองเปิด
ผมว่าจะมองจะเอารถสิบสี่อยู่ดิ
สิบสี่หมื่นสี่
ครับสองตัวนี่แม่ลูก
โอ้ได้ลูกตัวแม่เด้อพี่น้องหมื่นสี่
ผมก็ซื้อสิบสามเจ็ดร้อยผมซื้อ
ครับเป็นราคาอยู่สนามเนาะครับเนาะอันนี้บ่เกี่ยวกับค่าส่งเด้อพี่น้องนี่
ครับ ครับ
สิบสี่
ได้ร้อยสองร้อยคือที่ขายมื้อนี้
เอ้าเบอร์โทรไปนะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
หกหก
หกหก
สี่เจ็ดแปดครับ
สี่เจ็ดแปด
ครับ
ห้อยใหม่บาดอน
ครับ
อ่ะขอบคุณหลายๆครับห้อยใหม่อ่ะฝากพี่น้องครับ
งัวเลี้ยงง่ายนะงัวโบราณ
งัวเลี้ยงเอ่อ <coughs> ผู้งบบ่หลายครับ มาจัดไปเลี้ยงนะพี่น้อง หมื่นสี่ครับ
ขาพญาดาบำรุงเขาวัน
หมื่นสี่บ่แม่นแต่แม่เด้อพี่น้องได้ลูกตัวแม่อย่างคักครับ ลูกก็ลูกตัวแม่ครับเนี่ย
หาแมว
ลูกตัวแม่แดงๆเครื่องดำพร้อมพี่น้อง
ลึงปั่นงัวลูกหลอด
ครับมีบือมีลึงพร้อมพี่น้องโอ้หมานคักขนาดเต็มรถอันเนี้ย
ครับผมเต็มทุกเที่ยวแล้วหัวหน้า
อืมงัวเนื้อเนาะครับเนาะ
ครับงัวเนื้อเอาไปเนื้อ
ว่ามันมีตัวอันร้อยหมื่นกว่าหนึ่งบ่นี่
มีแต่หมื่นกว่าครับ
ครับ
มีตัวนี้แพงกว่าหมูจังไงเก้าสอง
งัวเนื้อขายดีครับพี่น้องช่วงนี้
มันมีงัวใหญ่เนี่ยอาจารย์
ครับ
งัวใหญ่แต่ถ้าอยู่มันมีมีแต่งัวกระเทือนอยากได้แต่งัวแม่หมันตัวละสี่หมื่นห้าหมื่นนี่แหละ
โอ้อยากได้ปานนั่นบ่
ครับ
ครับ
ต้องการหลายกว่าหมูที่สุดก็คือราคานี่
ครับห้อยมันแต่ใส่เนาะครับเนาะ
มาจากพ้นพิสัยครับ
โพนพิสัยหนองคาย
ครับผม
ครับผมเต็มรถคุณนัท
เต็มรถคุณนะครับ
ครับเอาขอบคุณหลายๆครับห้อยครับ สอบถามสถานการณ์เอ่อซื้อขายงัวอยู่สนามโคกเจริญครับพี่น้อง ควายงามไผเนาะครับเนาะตัวนี้
ของผมเนี่ยครับ
ฮะ
ของผมเนี่ยครับ
ลูกตัวแม่ ลูกยังล่ะครับนี่
ลูกบ้านๆนี่นะครับ
เออลูกเพชรลำโขงเป็นบ้า
<laughs> เอ้า
เปิดไว้สามสิบห้า
ลูกยังก่อนแท้
ลูกเพชรลำโขงครับ
ลูกเอ่อเพชรลำโขง
แม่นๆครับ
เบิร์ดอีกสองขวดนี่มันจะเป็นลูก
<laughs>
เริ่มดิ้นแล้ว
ลูกบ้านๆนี่ครับลูกบ้านๆนี่ครับ
ลูกอ่าบ้านเนาะแต่ว่าทรงลูกงามครับแม่นี่ โอ้ตันจือลือพี่น้องเอ้ยเบิ่งคอได้อนี่พี่น้อง
แม่มันมันบ้านมันบอกผิด
ได้ยักเดือนได้ยักเดือนละห้อยนี่ สามเดือน ลูกที่ใดเพิ่นเนาะ ลูกลูกที่สองเนาะแม่มันสูงเท่าใดละห้อย
สูงร้อยสามสิบเนี่ย
อุ้ยประเภทอ่างครับพี่น้องขึ้นคันแท้บ่ได้นะคันแท้ต้องสูงรุ่นนี้ ทรงลูกสุดยอดครับ เปิดอยู่เท่าไหร่ก่อนล่ะคมนี่
สามสิบห้าครับ
สามสิบห้า ก็คุยได้ต่อได้อยู่เนาะ
ต่อได้ครับต่อได้
โอ้พี่น้อง
ร้อยโลครับ
ส่งฟรีร้อยกิโลอ่ะเบอร์โทรหน่อยห้อย
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งเจ็ดหก
หนึ่งเจ็ดหก
หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่ครับ
หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่ห้อยหยังก่อนเหรอ
ห้อยเน็ตดงเย็นครับ
ห้อยเน็ตดงเย็นเนาะครับเนาะเอาฝากพี่น้องครับ ผู้ใดอยากได้ลูก งามๆครับลูกตัวแม่ครับพี่น้องสามหมื่นกว่าครับ ผู้ใดต่อได้อยู่ครับผม นี่เบิ่งควายงามห้อยมิดนี่ตัวนี้ แม่นางบ่
ครับแม่นางครับลูกบิ๊กอุทัยครับ
ลูกเจ้าบิ๊กโอไทยเอกสารเพิ่นยังบ่
นี่ครับครบ
อ่าเอกสารครบครับใบหลอดครบ ป๊าดหางว่ามันหางมาหางนี่พี่น้อง บ่แม่นหางควายแล้วพี่น้องนี่ ว่ามันหางมาครับรุ่นนี้ หายก็หางงัวอีก จุดเด่นเพิ่นหางครับ แล้วก็สีครับ ลำตัวยาวอาลาดสูงเท่าใดห้อยมิด
โปรโมทโปรโมท
ประมาณร้อยเก้าสิบเจ็ดครับ
ร้อยยี่สิบเจ็ด
ครับประมาณนี้ครับบวกลบ
เตียวร้อยสามสิบบวกลบก็ได้ครับพี่น้องครับ พอหนาๆย่นๆนี่พี่น้อง แข้งขาครับเบื้องหน้าเอิกเบื้องหน้าเบื้องตา
จุงออกมาจุงออกมา
เปิดอยู่เท่าไหร่
เปิดไปสามหมื่นแปดครับ
สามหมื่นแปดเอาแม่พันธุ์มาบอกครับพี่น้อง ประกันตำนี้ให้ทุกอย่างเนาะอ่ะสามหมื่นแปดกู้ได้ต่อได้อยู่
อุดรกับเจ้าเจริญ
มีรถส่ง
นี่ครับ
อ่ะเบอร์โทรละ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าแปดศูนย์ศูนย์
เก้าแปดศูนย์ศูนย์
สองเก้าหก
สองเก้าหก ห้อยมิตรเนาะทางเจริญศิลป์เอาขอบคุณหลายๆครับห้อยมิตรฝากแม่พันธุ์แม่บอกห้อยมิตรครับผม ร้านมาไหนเราห้อยตีแม่นาง
อันแม่นางสิบห้าห้าร้อยครับ
สิบห้าห้าร้อย
ของถึก
สูงเท่าใดเราห้อยตีได้วัดเพิ่นบ่
ประมาณร้อยสามสิบเลย
ร้อย
ประมาณร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบบวกลบเนาะ
เออ
เอา นี่พี่น้องหางดีครับพี่น้องหางยาว
ได้ดี
ครับ มองเอาบ่ห้อยตีสิบห้าห้าร้อยหรือมองต่อได้ ยังไงต่อได้อีกอยู่
ต่อได้อีกเด้อ
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
ต่อได้อีกเด้อ
สิบห้าห้าร้อยเปิดมายังคุยได้อีกอยู่
เออ เดี๋ยวคุยได้บ่หลายดอก
เออครับ คุยกันได้อีกอยู่จังหน่อยอยู่ นี่ตัวเดียวบ่ห้อยตีมือนี่
นี่สามตัวผม
หลายบันไดละทั้งนี่
อันนี้สองหมื่นสามตัวนี่
สองตัวสามหมื่นเอ้า สายบ้านๆครับพี่น้องทั้งนี้
สายบ้านสายบ้าน
ครับ
สายพวกเงินหน่อยซื้อเลี้ยง
พวกเอ่อ
พวกอยากเลี้ยงของคือ
ครับ อยากได้ควายไปเลี้ยมหญ้า
ควายหิวหญ้าเนี่ยควายมีหญ้ากิน
ครับ งบบ่หลาย ทั้งนี้ครับตัวแม่เบิดบ่นี่หรือนี่ตัวผู้อยู่ ตัวน้อยตัวผู้บ่ เอ้าผู้น้อยครับนี่ สองหมื่นครับสองแม่กับผู้น้อยหนึ่ง
สามแม่ลูก
ชุดสามอันนี้ สองหมื่น
สองหมื่น
อ่ะเบิดแล้วเนาะ
อีกความนี่
ครับยังคุยได้อีกอยู่
เออคุยได้อีก
พี่น้องเอ้ย เอาเจ้าของเก่าเพิ่นก็เลี้ยงแล้วแต่วาสนาล่ะเลี้ยวเบิ่งทรงนี่พี่น้อง <laughs> เอาเบอร์โทรนะครับตี
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามเก้าสาม
สามเก้าสาม
ห้าหนึ่งหกสี่
ห้าหนึ่งหกสี่ หอยตีเนาะทางสว่างแดนดินเอาขอบคุณหลายๆครับหอยตีครับ เอาเบิ่งแม่นาง จำๆอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง สูงเท่าไหร่ไอ้พ่อเฟืองตัวนี้
สูงร้อยเศร้ากว่าแล้วล่ะเศร้าเจ็ดเศร้า
สิประมาณร้อยเศร้าเจ็ดเศร้าแปดแล้วเนาะครับ
เบิดขึ้นได้ไหมล่ะ
หู้ครับตัวนี้
ครับ
นิ่ง
ครับ
ครับ แข้งขาใหญ่เอาเบิ่งหางกันนะพี่น้อง นี่
สีดำอยู่
หางแซมขาวจังหน่อยครับ
แซม
ท้ายดีครับท้ายบักใหญ่ตัวนี้
นั่นบ่ได้บิ๊กเลย
ฮะ
บิ๊กเบิร์ด
ลูกบิ๊กเบิร์ด <laughs> เอกสารยังอยู่บ่
ว่าครบอยู่เลย
นี่พี่น้องเล็บสวยครับ
เล็บงาม
ครับเปิดเท่าไหร่ครับแม่นาง
เปิดไว้เศร้าเอ็ดครับ
ซาวเอ็ด
ต่อรองได้ใกล้ไก่ไปส่งฟรี
ครับผู้ใดต่อได้ครับพี่น้อง
ส่งฟรีเด้อตัวนี้เด้อ
ส่งฟรีร้อยกิโลบ่
ร้อยกิโลพุ่นล่ะครับร้อยห้าสิบก็ได้ได้อยู่
ครับ อ่ะคุยกันได้ครับพี่น้องเอาเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าห้า
สองห้าห้า
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
ครับ
พอเฟืองสว่างในเด่นครับผมอ่ะปากควายงามพอเฟืองครับพี่น้อง
ครับผม
แม่นางครับโอ้ยจะเป็นเป็นตะเลี่ยงครับราคาควายช่วงนี้
งามพร้อมครับ
ครับสวยสูงใหญ่ได้อีกอยู่พี่น้องนี่ตัวนี้
ได้หลายอยู่
ครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมมาพบมาพ้อกันได้ทุกวันเสาร์แล้วก็วันอังคารครับทั้งสนาม บ้านโคกเจริญครับพี่น้องอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร อ่าก็ขออวยพรอำนวยอวยชัยให้พี่ให้น้อง เอ่อ ที่รับชมช่องสบายใจฟาร์มครับพี่น้องให้สุขสุขคนอยู่ดีมีแห้งครับสุขภาพแข็งแรง โชคดีมีเงินใส่ทุกผู้ทุกคนครับผมเนื่องในวาระ ปีใหม่ไทยครับวันสงกรานต์ครับพี่น้องงัวบ่หลายปานใดมื้อนี้ ในห้อยติดเอ่อภาระน้ำขอบน้ำพัวเนาะพี่น้อง ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็สวัสดีครับ